สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่ 10 นะคะ 10 เดือน 10 นะคะ เลขวันที่อันตรายมากๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรตารางนะคะ สูตรตารางชุดไอ้นี่นะคะ ทั้งชุดตารางนะคะ กำลังวันนะคะ และก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุด B1 และก็ชุด B2 นะคะ ทุกคนนะคะ จึ้งมากๆ เลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ ตารางนะคะ กำลังวันวันพุธนะคะ แตกแล้วทุกคนในรอบสี่ห้างวดนะคะ เพิ่งจะเข้านะคะ 93 นะคะ มาตัวกลับนะคะ เข้าไปที่ 93 นะคะ ไม่มี 6 ค่ะ ไม่มี 6 แตกแค่ 93 นะคะ แตกแค่ 93 แล้วก็มี 4 นะคะ ทุกคน ป๊าด ขนาดไฮไลท์ปานนี้เนาะ อันนี้ก็จับคู่นะคะ แอดก็จับคู่ให้ตลอดนะคะ แต่ว่าก็ไม่เข้ามาสามงวดนะคะ เพิ่งจะเข้างวดนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จับบ่ได้ค่ะ ดวงก็ไปเที่ยวนะคะ ดวงก็ไปเที่ยว สูตรแอดก็ไปเที่ยว สูตรแอดหยุดพักลาพักร้อนไปสามงวดนะคะ สูตรตารางนะคะ ทุกคน สูตรตารางข่อยลาพักร้อนไปสามงวดจ้ะ เอาลองเบิ่งเด้อ จะลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ เอาเสียงดังฟังชัดบ่เนาะจ้ะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางตารางของเรางวดนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ กำลังวันเข้าไปที่ 9 เนาะ กำลังวันเข้าไปที่ 9 นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคน นี่สูตรนี้นะคะ จึ้งปึงมากเลยนะคะ นี่ สูตรนี้อึนมึงจึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรนี้นะคะ นี่เนาะ หวยจึ้งอีหลีเด้สูตรนี้ ตอนหวยมันยังไม่ออกมันก็จับไม่ได้หรอกค่ะทุกคนนะคะ หวยออกแล้ว บุ้ย 93 เห็นนะ เห็นชัดเจนไหมคะ พอหวยออกแล้วนี่ 93 นี่ บุ้ย คือตัวบักใหญ่หนึ่งว่าติ ตอนหวยบ่ทันออก 85 ก็สวย 86 ก็งาม 96 ก็ดีว่าติ <laughs> พอหวยออกแล้วเด่นชัดเลยเนาะ 93 เบิ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่งเรียงกันไปตับเลยนะคะ ทุกคน 99 99 33 นี่บ่เห็นบ่ มันเรียงกันไปตับให้เฮาแล้วนี่ โอ้ย ปะดา 664 นะคะ 9933 นะคะ ก็เข้าไปนะคะ ยังไม่แตกสี่ตัวนะคะ ก็จับคู่ก็เข้าล่างไปนะคะ ทุกคนนะคะ ทั้งสูตร B1 B2 นะคะ แต่ว่างวดนี้เลขแปลกค่ะ จับได้น้อยมากเลยนะคะ พินิจพิจารณากันนะคะ แต่ว่านะคะ ตัวที่เราเอามาวินอย่างเงี้ยนะคะ เห็นบ่ เข้า 17 นะคะ อันนี้เข้า 17 อันนี้เข้านะคะ อันนี้เข้า 3993 เนาะ ตัวที่เราเอามาวินนี่รู้สึกว่าจะเข้า จะเข้าดีด้วยค่ะ เข้ามาสี่งวดติดแล้วนะคะ ที่แอดเอามาทำเป็นจับชนแบบนี้นะคะนี่ จับชนกันนะคะนี่ จับชนแบบนี้เนาะ เออ สี่ผิดอันค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ได้ 62 85 93 นะคะ ทุกคนนะคะ ป๊าด ถ้ามี 6 มาอีก โอ้ มันไม่มี 4 นะคะ ไม่มี 4 4 มีอยู่แค่ช่องเดียวนะคะ สูตรนี้จึ้งขนาดเด้ เอา ขอให้มันไปแบบนี้ทุกงวดแหละค่ะ ย่องไล่ก็บ่ได้เด้อ สูตรแอดก็ได้ มีสองอันนะคะ อันนี้เรียกสูตร B1 B2 เด้อทุกคนเด้อ พวกเจ้าต้องทันสมัยนี่ได้ แอดตั้งชื่อ B1 B2 สูตร B1 นะคะ แล้วก็ B2 นะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางตารางงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่เหรอ วันที่ 10 นะคะ 10 ตุลาคม 2568 นะคะ โอ้ แอดคือง่วงนอนแท้เนาะจ้ะ ไปเที่ยวไสกันมาเนาะ เข้าพรรษา FC แอดมิน โอ้ย แอดมินบ่ได้ไปไสดอกค่ะ แต่เก็งหวย <laughs> จักหน่อยก็ว่ารัฐบาลไทยอีกแล้วว่าซั่น โอ้ย แอดสรุปได้ถอนเนาะ แอดก็ลงไปหลายแนวทางแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สรุปให้ FC ใหม่นะคะ บ่น FC ว่าเอาใหม่ในแอดว่าซั่น เออ เดี๋ยวข้อยเฮ็ดให้ใหม่ ลงคลิปให้ FC ดูอีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ตารางงวดประจำวันศุกร์นะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่ 10 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ ทุกคนนะคะ ตารางนะคะ กำลังวันเราก่อนเนาะ กำลังวันเราเด่นนะคะ 5629 นะคะ 5629 ค่ะทุกคนนะคะ ตารางนะคะ ให้ไปที่ 5692 นะคะ 5692 นี่เป็นตัวเน้นนะคะ 0174 นะคะ เป็นตัวประกบนะคะ แอดจับคู่ตารางนะคะ จับคู่ตารางเนาะ นี่นะคะ จะ 16 ชุดนะคะ ทุกคนนะคะ 50 51 57 54 นะคะ 06 16 64 แล้วก็ 76 นะคะ 64 ออกไปแล้ว สิมาอีกบ่เนาะ 27 นะคะ 21 20 24 นะคะ 91 97 90 แล้วก็ 49 นะคะ โอ้ กลับหัวให้แล้วเฮ้ย 6949 นะคะ ลองดูนะคะ โอ้ บ่ประหยัดงบได้เฮ้ย โอ้ย ประหยัดงบได้เยอะเลยเด้ค่ะ นี่มันกลับหัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ งวดนี้เลิศอยู่ค่ะ เอา มี 6 กับ 9 นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ เอา แคปไปเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ มันจะมาในนี้ไหมนะคะ หลังจากที่หลุดไป 3-4 งวดนะคะ ก็เพิ่งเข้างวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกงวดหนึ่งเนาะ เอา ตามกันไปนะคะ กำลังวันมันก็เข้าของมันทุกงวดนั่นแหละค่ะ ตัวสองตัวนะคะ 5629 มาดูงวดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ B1 B2 ข่อยคือจับได้แนวนี้เนาะ เอานี่นะคะ แอดก็ทำนะคะ ทำสถิติตัวเก่ามาไว้ให้ดูด้วยนะคะ สถิติตัวเก่าเนาะ ให้ FC ได้เทียบดูนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวข้างบนนี่เป็นสูตรเก่านะคะ เข้าไปที่ 3946 นะคะ 3946 นะคะ ตัวนี้แตกเลยนะคะ แตก 4 ตัวนะคะ ตัวนี้เข้าแค่ล่างนะคะ 93 เนาะ 3993 นี่ โอ้ แต่ว่าเลขมันก็ถือว่าเด่นเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะนี่ 9933 นะคะ โอ้ย อันนี้ก็จับ 6644 มันก็ 2 มันก็เด่นกว่า 4 นะคะ มันก็สิจับ 62 แล้วมันแอดก็จับ 62 นี่ นี่นะคะ วินกันนะคะ เห็นบ่นี่วิน มาดูงวดประจำวันที่ 10 นะคะ ทุกคน สูตร B1 นะคะ ให้ 841 นะคะ 999 นะคะ 665 นะคะ 168 นะคะ ทุกคน นางให้แบบนี้นะคะ สูตร B2 นะคะ สูตร B2 332 นะคะ 835 นะคะ 009 นะคะ 502 นะคะ แอดก็คัดนะคะ B1 กับ B2 นะคะ คัดชนเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ เอา B1 กับ B2 นะคะ เราก็เอาตัวเด่นดึงออกมาก่อนนะคะ ดึงมาทุกตัวก่อนค่ะ ตัวใดเด่นสุดค่อยว่ากันนะคะ ทุกคนนะคะ ต้องเอาสองช่องนี้นะคะ มาชนกันนะคะ มันคือส้นอยู่สามเลขหนึ่งค่ะ <laughs> 895 โห ถ้าแตกสามตัวนี่จะได้แบบว่าสุดยอดเลยนะคะ ชนแค่สามตัวค่ะ งวดนี้นะคะ เห็นชัดเจนอยู่บ่เนาะค่ะ 895 นะคะ 895 ค่ะ ทุกคนนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ ดูตามนี้ได้เลยนะคะ โอ้ นี่ก็สวยนี่ 999 ทุกคนดูนะคะ มันเรียงกันอย่างนี้เลย 841 999 นะคะ อันนี้ก็ 665 นะคะ 168 นะคะ โอ้ แสดงว่าเลขอันนี้มันเอาไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ไผสิเติมยังเอาก็เติมเอาเด้อ ไปให้มันครบวินนะคะ แต่ว่างวดนี้มันมีชนกันอยู่แค่ห้าคู่เองนะคะ แม่นบ่ค่ะทุกคนนะคะ 6 นะคะ ตัวนี้มันไม่มีนะคะ B2 ไม่มี แต่ B1 มีเนาะ 8 1 นะคะ 1 ก็ไม่มีนะคะ ตัวนี้ 0 ไม่มีนะคะ ก็คือชนกันอยู่ที่นะคะ 895 นะคะ ทั้งสอง B1 B2 นะคะ เอานี่แหละค่ะ แคปเอาค่ะทุกคน เอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทาง ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เอามันสิแม่นอยู่แบบ 895 นะคะ มันชนอยู่แค่สามตัวนะคะ ใครจะจับเพิ่มเข้าไปก็ลองดูนะคะ เผื่อมีตัววินมาจับเพิ่มอีกสักสองตัวหรือหนึ่งตัวก็แล้วแต่ FC จะชอบนะคะ 895 ค่ะ ชนกันน้อยมากค่ะ สามตัวนะคะ ไปบ่ถืกคือกันค่ะงวด 895 ค่ะ มันให้ 895 ชนอยู่แค่สามตัวเองนะคะ โอ้ เลขสูงอยู่ได้ 895 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ